คุณผู้ชมคะไปกันที่เรื่องราวนะคะของสาวเบสท์รักษ์วนีย์หรือว่าเบสคำสิงห์กันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในตอนนี้เองเนี่ยสาวเบสของเรานับวี่นับวันก็ยิ่งปังขึ้นปังขึ้นเรื่อยๆจริงๆเลยก็ว่าได้เพราะไม่ว่าทางด้านสาวเบสเองนะคะเธอจะมีการออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าทำอะไรต่างๆค่ะออกมาผ่านช่องทางโซเชียลเรียกได้ว่าโอ้โหเหล่า FC แฟนคลับนะคะต่างจับตามองเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะค่ะในเรื่องราวของความรักเรื่องราวของหัวใจว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะคะสาวเบสของเราเนี่ยจะมีคนของใจสักทีเพราะว่าเธอเนี่ยก็ใช้สถานะโสดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่าหากย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะที่ทางด้านสาวเบสเองได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวของหัวใจนะคะซึ่งเธอเองเนี่ยก็บอกเขาว่าถ้าเธอมีความรักอีกครั้งเนี่ยเธอจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนนะคะจะเปิดตัวอีกทีก็คือตอนแต่งงานเลยซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับก็รอลุ้นกันเป็นอย่างมากเพราะว่าทุกๆ ครั้งเองค่ะที่สาวเบสรักวนีอยู่กับหนุ่มๆคนไหนเนี่ยในเรื่องของเคมีนะคะต้องบอกเลยว่าสาวเบสของเราเคมีสาธารณะเอามากๆเข้าได้กับหนุ่มๆทุกคนจริงๆเลยแหละค่ะอย่างล่าสุดนี้นะคะก็มีโมเมนต์ความจิ้นค่ะกับพี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มทอยปฐมพงศ์คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทางด้านของสาวเบสกับหนุ่มทอยตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยมีผลงานละครนะคะที่กำลัง on air อยู่นั่นก็คือเรื่องนางฟ้ากรรมกรนี่แหละค่ะและตอนนี้ละครเรื่องนี้ก็กำลังลงจออยู่ให้เหล่า FC แฟนคลับที่ติดตามเนี่ยได้ดูได้ชมกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคะและทีนี้ค่ะล่าสุดนี้เลยทางด้านของหนุ่มตั้มวราวุธนะคะแล้วก็หนุ่มทอยปฐมพงศ์กับสาวเบสรักวันนี้เองเนี่ยก็ได้มีการค่ะออกมาไลฟ์สดด้วยกัน3คนคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าบอกเลยว่าบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดเนี่ยทางด้านหนุ่มตั้มวราวุธเองโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นหัวเรือที่ชงเข้มเอามากๆนะคะให้กับสาวเบสแล้วก็หนุ่มทอยปฐมพงศ์คุณผู้ชมค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้เองเนี่ยเมื่อเหล่า FC แฟนคลับได้เห็นแบบนี้แล้วต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์แซวทั้ง3คนกันอย่างมากมายจริงๆเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปการไลฟ์สดบางช่วงบางตอนนะคะที่ทางด้านหนุ่มตั้มวราวุธเองเนี่ยได้มีการชงเข้มสาวเบสรักวนีแล้วก็หนุ่มทอยปฐมพงศ์กันค่ะ
ไซส์ค่ะ
ผมบอกเลยนะ คุณบันทึกหน้าจอไว้นะ พรุ่งนี้เป็นข่าวเลย เบสทอย ผมพูดเลย มันรู้สึกกันจริงๆ คือคนเราอยู่ระหว่างกองอะถ้าไปจะผมจะไม่รู้สึก ผมแบบทำงานด้วย ผมก็แบบ อะไรเงี้ย
อ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอยู่กองมันเป็นยังไง
มันทำเหมือนทรงแบบจะกึกจะกักแต่มันก็จะเหมือนไม่กล้ากันเฮ้ยพี่น้องหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่จริงมันโสดทั้งคู่
เอ อ
แล้วเข้า love scene ด้วยกันเข้าเล่นด้วยกันจับมือจับมือจับไม้ แล้วต่างคนก็ต่างหน้าตาดีสเปคซึ่งกันและกันไอ้สเปคไหม
ชอบหนูชอบคนหล่ออยู่แล้ว
ตะกุกตะกัก
เฮ้ยสเปคนี่โหทอยปฐมพงศ์ เบอร์หนึ่งของม.รังสิตในยุคนั้นหนูอยู่